สวัสดีค่ะ
กระผมนายณัฐพงษ์กงแก้ว
ดิฉันนางสาวกนกอรตอนศรีค่ะ
วันนี้เราจะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนไกรภักดีวิทยาคมกันครับ
โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หมู่ แปด ตำบลโพ ถนนศรีสะเกษอุบล อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ มีเนื้อที่ เจ็ดสิบสาม ไร่ สองงาน
ความหมายของตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม ส่วนบนสุดคือ เสมาธรรมจักร ตราประจำกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนตรงกลางคือ พญาไกรภักดีขี่ช้าง เจ้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษออกว่าราชการ ส่วนต่อมาคือ ใบและดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ และส่วนล่างสุดโค้งอยู่ภายใต้ดอกลำดวน คือ ชื่อโรงเรียน
ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาคือแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวแดง สีขาวหมายถึง ความดีสะอาด บริสุทธิ์เรียบร้อย สีแดงหมายถึง ต่อสู้บากบั่น รวมสีขาวแดงคือ ความมุ่งมานะที่จะนำชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีได้ค่ะคำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัยใฝ่คุณธรรม ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายศักดามุกขัน รักษาการรองผู้อำนวยการ ฝ่ายแผนงานและงบประมาณ ได้แก่ นางมณีรัตน์จันหมื่น รักษาการรองผู้อำนวยการ ฝ่ายวิชาการ ได้แก่ นางสมพรนาคถมยา รักษาการรองผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้แก่ นายพสิทธิ์สุวรรณพงศ์ รักษาการรองผู้อำนวยการ ฝ่ายบุคคล ได้แก่ นางชนัดดาผาคำ โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบ คน นักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบสาม คน และแม่บ้าน หนึ่ง คน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศิรินยาวังคีรี โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนภาษาต่างประเทศถึง สาม ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาเวียดนาม ห้องสมุดนำสมัย แหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง เรือนพยาบาล พยาบาลเบื้องต้นถูกสุขอนามัย โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม ได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาก้าวไกลไปกับไฮเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และการพัฒนาการงานให้ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาบนพื้นฐานความเป็นไทย โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่มาตรฐานสากล พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ ให้มีคุณภาพด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีทักษะ สมรรถนะ มีเป้าหมายชีวิตตามคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะด้านภาษาในการสื่อสาร ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ สาม ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี และสร้างนวัตกรรมเพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สี่ ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีของไทย ห้า นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ด้วยงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ สวนป่าร่มรื่น เป้าประสงค์หลัก หนึ่ง ผู้เรียนมีศักยภาพ มีทักษะและสมรรถนะรองรับเป้าหมายชีวิต และมีคุณลักษณะนิสัยการทำงาน ค่านิยม ตามที่โรงเรียนกำหนด สอง ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการเชื่อมโยงกับบริบทท้องถิ่น ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้และศักยภาพวิชาชีพครู สาม สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษารองรับกลุ่มศักยภาพนักเรียน และมีแหล่งเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวก มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่สอดคล้องกับแผนการเรียน สี่ โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการด้วยระบบเชิงคุณภาพ ห้า ชุมชนมีความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษารองรับการเรียนต่อของนักเรียน ตามแผนการเรียนและเครือข่ายสถานประกอบการที่ใช้เทคโนโลยี สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม ด้วยระบบคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า
มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาบนพื้นฐานความเป็นไทย โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่มาตรฐานสากล